สวัสดีครับ จากร้านธวัชชัยนะครับ ขอบคุณโอกาสดีๆ ที่ลูกค้านำ Nissan Note คันนี้ มาติดเป็นหุ้มเบาะ PU ตรงรุ่นของ Nissan Note เลยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าติดไปแล้วจะเป็นยังไงกันบ้าง เดิมๆของคู่ตัวรถนะครับเขาจะมีตัดสีขาวด้วยพอตัดสีขาวแบบนี้นะครับ จะทำให้ดูแลยากเราเลยมาติดเป็นสีดำล้วนนะครับ แบบนี้เลย ดำด้ายดำ พร้อมกำลังติดตั้งชิ้นหลังอยู่นะครับ แบบนี้เดี๋ยวถ้าติดตั้งเสร็จแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่า ติดตั้งออกมาแล้วเป็นยังไง ตัวนี้เป็นแบบสวมบวกกับพรมนะครับ ที่ตอนนี้ยังไม่ติดพื้นเดิมจำไว้นะครับ ว่าเป็นแบบนี้ Nissan Note คันนี้นะครับ ก็ติดเป็น หุ้มเบาะหนัง PU พร้อมพรม 5D เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าติดไปแล้วจะเป็นยังไงกันบ้างเผื่อจะเป็นตัวอย่างให้ใครหลายๆคนนะครับ หุ้มเบาะ PU ตัวนี้จะสังเกตได้ว่าเขาตัดตรงรุ่นเข้ารูปมากๆ เข้ารูปทุกจุดเลยนะครับ ที่เลือกเป็นสีดำแบบนี้เอาสีขาวออกเป็นเพราะว่าเขามีน้องหมานะครับ อยากให้ดูแลง่าย ใช้งานง่าย แล้วก็ไม่ต้องระวังมาก ส่วนต่อมานะครับที่ติดเพิ่มลงไปก็คือจะเป็นตัวของพรม 5D ถามว่าพรม 5D ตัวนี้มันต่างจากพรม 5D ตัวอื่นยังไง ผมอยากให้บอก 3 จุดง่ายๆนะครับ 1. ถ้าเรามีตีนตุ๊กแกนะครับ มันจะทำให้เราไม่ถลายลื่น นะครับ พร้อมกับไอตัวพลาสติกงัดแบบนี้นะครับ ก็จะทำให้พรมนะครับอยู่กับที่มากที่สุด 2 นะครับ ก็คือเรื่องที่เป็นพรมที่มี XPE นะครับ แบบนี้ก็คือเวลาเรากดมันจะไม่ยุบ แล้วก็ มันจะไม่เป็นเชื้อราเพราะว่ามันเป็น XPE ไม่ใช่ฟองน้ำพอเป็นฟองน้ำเนี่ยมันเก็บน้ำเป็น XPE เขาจะไม่เก็บน้ำนั่นเอง 3 นะครับ ลองให้ดูเรื่องความกระชับ เข้ารูปแบบนี้นะครับ ตัวอื่นอาจจะทำได้แต่ผมเชื่อว่าตัวนี้เป็นหนึ่งในตัวที่กระชับที่สุด เท่าที่ผมเคยติดมานะครับ แบบนี้เลย อาจจะมีรอยเท้านิดนึงนะ พอดีผมขับรถมาเพื่ออยากให้เห็นเจนชัดๆนะครับ อันนี้ครับ เข้ารูปทุกจุดจริงๆ ข้างบนนะครับ อาจจะดูเพนๆหรือดูเรียบๆนะครับ แต่ข้างล่างเนี่ยมันสร้างสีสันทำให้รถดูมีมิติและดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น พร้อมกับหุ้มเบาะหลังนะครับ แบบนี้เลย สามารถใช้ belt ใช้ทุกอย่างได้ปกตินะครับ แล้วก็ คู่หน้านะครับ จะมีกระเป๋าในการเก็บของได้นะครับ เวลาเราจะใช้ งานปกติซึ่งคู่ตัวมีแล้วอยู่แล้วนะครับ เราก็ทำเสริมขึ้นมาให้นะครับทำให้ สามารถใช้งานได้ปกติเลย เดี๋ยวเราลองไปดูชิ้นหลังกันบ้างนะครับ ว่า เป็นยังไงกันบ้างนะครับ แบบนี้เลย พอเราใช้ตัวของพรม 5D ในการปูเนี่ย แล้วก็จะปูข้างล่างใช่ไหมครับ แล้วก็ใช้หุ้มเบาะอยู่ข้างบน แต่ใครถ้ายังไม่ได้ปู ยังไม่ได้หุ้มเบาะนะครับ สามารถปูพรม 5D ทับตรงนี้ได้เลย เขามีให้นะครับ แต่นี้ก็ ลูกค้ามีหุ้มเบาะอยู่แล้ว เราก็เลยไม่ปูทับนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ ถ้าใครอยากดูแลง่ายนะครับ ไม่ต้องมา กลัวเป็นภูมิแพ้หรือไม่อยากมีกลิ่นอับนะครับ หุ้มเบาะ หนังไม่ว่าจะเป็น PU หรือหนังแท้นะครับ ช่วยคุณได้แน่นอน แล้วก็มีประโยชน์มากๆ ผมมองว่าติดไปนะครับ อายุการใช้งานพวกนี้5 ปีบวกอยู่แล้วนะครับ คืออาจจะขึ้นอยู่กับเราว่าถ้าเราใช้หลายมือหลายเท้านะครับ ก็ อายุอาจจะประมาณ 5 ปี แต่ถ้าเราใช้รถมืออยู่คนเดียวนะครับ ประมาณ 6-7 ปีนะครับเท่าที่ผมเคยเจอ แต่ถ้าคนระวังจริง ๆ นะครับเพราะโอ้โหนานมากๆ อันนี้ก็เป็นใบสเตอร์ ใบรับรองนะครับว่าเป็นของ QJ ของแท้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ถ้าใครชอบช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ ถ้าผมพูดส่วนไหนผิดไป ผมก็ขอโทษนะครับ แล้วก็ถ้าใครชอบช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ จะเป็นกำลังใจอย่างมาก ขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ